หมดมุกเลยทีนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ เราพามาที่ร้านโรตีวาวา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ เรามาตามคำบอกเล่าของ ไรเดอร์ นะครับไรเดอร์ LINE MAN GrabFood Panda นะครับ บอกร้านนี้โรตีวาวา ใกล้ กับวัดใหม่นพวงศ์ครับ ท่านผู้ชมครับ ใกล้พญาเมืองครับ นี่ครับ ร้านโรตีวาวา โรตีสูตรคุณพ่อครับ มาดูกันครับ
เชิญแวะชิมเชิญแวะชิมแวะลองได้ครับ
เชิญแวะชิมนะครับ เจ้าของร้าน ต้อนรับทุกท่านนะครับด้วยอัธยาศัยเป็นดีเป็นอย่างยิ่งครับ
ยินดียินดี
นี่ครับดูวิธีการทำนะครับ อุปกรณ์สดใหม่ครับ อย่าลืมนะครับ มาปัตตานี เรียกหาไรเดอร์ แจ้งว่า โรตี วาวานะครับ สูตรคุณพ่อนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ